หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ และถ้าหากว่าวันนี้คุณกำลังรู้สึกกังวลกับเรื่องที่คุณนั้นมีปัญหาอยู่แล้วแล้วก็วันนี้จะมีคำตอบให้กับทุกคนค่ะ เรื่องที่คุณนั้นกังวลเรื่องที่คุณนั้นมีปัญหา สิ่งนี้นั่นก็คือในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความเป็นอยู่ ในเรื่องของการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ดี ในเรื่องการเงินก็ดี ในเรื่องของการใช้ชีวิตในทุกๆวัน เรามีความกังวลอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในเรื่องของการที่เราจะทำอย่างไรให้เรานั้น มีความคล่องตัว เราจะทำอย่างไรนั้นให้เรานั้นรู้สึกว่าเรามีความปลอดภัยในการใช้ชีวิต เรื่องที่คุณกังวลอยู่ตอนนี้ มันเป็นสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงจากความเป็นอยู่ของคุณเอง เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสิ่งที่เรานั้นใช้ชีวิตในทุกๆวัน การเปลี่ยนแปลงนี้เข้ามาโดยที่เรานั้นไม่ทันตั้งตัว และการเปลี่ยนแปลงนี้นำมาซึ่งความรู้สึกของการที่ไม่ปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความไม่แน่ไม่นอนในเรื่องการเงินค่ะ เพราะการเงินนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเกิดเรื่องในการใช้สอยในการจับจ่ายโดยที่เรานั้นไม่คาดฝันได้ เราอาจจะมีเหตุที่จะต้องเสียเงินกับสิ่งที่มันไม่น่าจะเสีย สิ่งนี้มันจึงทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะหาคำตอบ ไม่สามารถที่จะหาทางออกกับเรื่องนี้ได้ แต่เรื่องนี้ค่ะถึงแม้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันจะทำให้เรารู้สึกถึงความไม่มั่นใจ เรารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย แต่ถ้าหากว่าคุณ เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ และค่อยๆเดินตามทางที่มันถูกต้อง เดินตามทางที่มันควรจะเป็น คุณจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ เพราะถ้าหากว่าคุณเชื่อในศักยภาพของตัวเอง และเลิกจมอยู่กับความทุกข์ จมอยู่กับสิ่งที่คุณนั้นรู้สึกถึงความเจ็บปวด คุณจะค่อยๆลุกขึ้นมาสู้ได้ค่ะ ฉะนั้นวันนี้ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ การที่เรานั้นจะต้องเจอเรื่องราวต่างๆ ที่เรารู้สึกว่าเรานั้นไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหน แต่ตัวคุณเองนั้นเพียงแค่คุณจะต้องอดทนและเดินผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้ด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง ไม่มีใครช่วยคุณได้ค่ะ แต่คุณจะต้องลุกขึ้นมาด้วยตัวคุณเอง และการลุกขึ้นมาครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณที่จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นอย่างแน่นอน เจ็บได้ ร้องไห้ได้ แต่เราต้องลุกขึ้นมาค่ะ ถ้าเหนื่อยก็ร้องไห้ เหนื่อยแล้วก็หยุดพัก ร้องไห้เสร็จแล้วก็ move on แล้วเดินต่อ เพราะนี่คือชีวิตที่เรานั้นสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองค่ะ หลายๆเรื่องเราอาจจะไม่สามารถที่จะควบคุมได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราควบคุมได้นั่นคือตัวตนของเราและความรู้สึกของเรา เจ็บปวดแค่ไหนบางครั้งบางทีก็ต้องฝืนและลงมือลุยต่อไป เพราะนี่คือชีวิตของคุณ ถ้าหากว่าคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่ ขอให้คุณมีสติ ขอให้คุณผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยตัวคุณเอง ถ้าใจดีทุกอย่างดีหมดค่ะ